มื้อนี้ก็ศุกร์หรรษาจ้าก็วอดอีกแล้วครอบว่าอยากกินบักหอยแครงลวกแนวผัวเจ้าของก็ไปเข้ากะเนาะก็เลยเว้าลอยๆว่าโอ้ยอยากซื้อบักหอยแครงลวกมากินจักสามโลเด้น้องในออฟฟิศก็พากันเว้าเป็นเสียงเดียวกันไปๆสิไปกินเป็นหมู่ดอกเข้าทางอีดุดเลยจ้า <laughs> ก็ทีมงานเดิมนั่นล่ะมีเพิ่มเติมอีหยังนอกจากความม่วนความซื่นแล้วก็ความเมาความฮาก <laughs> เมนูมื้อนี้ก็สิเป็นเมียงหอยแครงน้ำจิ้มถั่วตัดคือเก่าฉันก็รับหน้าที่ตำน้ำจิ้มส่วนทีมงานก็ให้ไปตลาดตาลี่ไปซื้อเสบียงก็แบ่งทีมกันไปเด้สองสามคนน่ะก็ไปย่างตลาดอีกสองคนน่ะก็ไปหาซื้อป้องแป้งป้องแป้งน้ำเก๊กฮวยส่วนฉันก็ต้องมุ่งหน้ากลับมาห้องก่อนมาเตรียมสถานที่แล้วก็เตรียมอุปกรณ์ออกไปไว้อีกอย่างมื้อนี้ก่อนแก้วก่อนค่ำเฮาก็ไปเข้ากะฉันก็มาเตรียมหอมดากหอมก้นก่อนสิไปเข้ากะตัวก็ต้องทำหน้าที่เมียที่ดีแหละเนาะหลังจากนั้นก็บ่รู้ดอกว่าสิเกิดหยังขึ้น <laughs> ตำน้ำจิ้มถั่วตัดแล้วก็บ่แล้วซุมื้อนี้มันก็ใส่ให้ฉันตำบักหุ่งอีกคือเก่าตำบักหุ่งนี่มีตลอดสู่งานปริมาณคนมื้อนี้ก็หกเจ็ดคนก็เลยสิตำหลายจักหน่อยบักกอกพันปีเฮาก็ใส่ลงไปโลดจักสี่ห้าหน่วยเอามันสมกับหม่องพุ่นน่ะแล้วเฮาก็ทำการใส่บักอึกลงไปหน่วยนึงบักอึกก็ได้มาจากบ้านนั่นล่ะก็เกิดอยู่หลังห้องน้ำย่าสั่นนั่นล่ะ <laughs> จากนั้นเฮาก็ใส่บักเขือเทศลงไปซื้อมาถุงละสิบบาทเฮาก็ใส่เบิดโลดบ่ต้องทำการปาดดอกบักเขือเทศมันหน่วยน้อยเอาไปเนียงลงใส่ครกให้มันกระเด็นใส่ตาอยู่ในครกพุ่นน่ะ <laughs> จากนั้นเฮาก็ใส่น้ำปลาร้าลงไปจักครึ่งขวดน้ำตาลฉันก็ใส่ลงไปแล้วเด้อแต่ตอนตำบักพริกนั่นล่ะส่วนผงชูรสก็ใส่ลงไปแล้วห่อนึงแต่พร้อมตำบักพริกคือกันนั่นล่ะ <laughs> สิตำไปท่าได้ก็แซ่บคือเก่าล่ะตำบักหุ่งน่ะแม่นหลับตาตำก็แซ่บคือเก่าภาษาตำให้ซุ่มขี้เหล้าขี้ซื่อเนาะพวกเธอว่าบ่ได้หมายถึงผู้อื่นได้ซุ่มขี้เหล้าหมายถึงเจ้าของนี่ <laughs> หลังจากนั้นเฮาก็ใส่หอยแมงภู่ที่เฮาแกะไว้นั่นล่ะโรยหน้าตำบักหุ่งไปเพื่อให้มันเป็น prop กับแกล้มโอ้บ่แม่นกับข้าวของเฮาก็พร้อมเสิร์ฟและแล้วอีน้อยๆนั่นก็มาพร้อมเครื่องดื่มคู่ใจของมันคือเก่าไล่เลี่ยกันสักพักบอกน้อยๆน่ะมันก็ตามมาพร้อมลูกสาวมันเวลารวมวงปาร์ตี้ตำบักหุ่งทุกคนก็พากันหิวเนาะก็ก้มหน้าก้มตากินไผมันบ่มีผู้ใดเว้ากันจักคนนี่ล่ะสู่ขันยามได้หิวมาน่ะอีหยังก็เอาบ่อยู่ว่าแม่นมังกรคอมมานโดพ่อซากควายตายลุ่มทึงกันว่าซั่น <laughs> ไอ้หญิงเธอเบิ่งอีน้อยๆใส่แว่นตานั่นมันเฮ็ดเล็บเจ้าของจนบางเนาะสูมันบ่มีเล็บแกะหอยแครงแหมจังแม่นเป็นตาเล็ดโตนให้ฉันทุกคนในวงก็ได้สลับปรับเปลี่ยนกันแกะหอยแครงให้มันนี่ล่ะความสามัคคีของพวกฉันแม่นสิเห็นแก่กินปานใดก็ต้องฮักหมู่อยู่เด้ต้องให้หมู่ได้กินได้แซ่บนำคือกันเริ่มจากบ่น้อยๆนี่ก่อนนั่นล่ะมันก็รับหน้าที่แกะหอยแครงให้หมู่มันก่อนหมู่เพราะว่าทุกคนก็กำลังตั้งหน้าตั้งตาในการกินอยู่ฉันก็คือกันหญิงจะว่าโหยมาแต่ไสเพราะว่ามื้อนี้บ่ได้กินข้าวเที่ยงแหมแต่ว่าหลังจากนั้นก็เป็นหน้าที่ฉันนี่แหละที่ต้องแกะให้มันกินแต่เล็ดโตนนางหายเนาะอยากกินหอยแครงนำหมู่แต่ก็บ่มีเล็บแกะแกะได้ประมาณหกเจ็ดหน่วยนี่ล่ะอีนางนางตรงข้ามผู้นี้มันก็เลยว่ามาสาสิอาสาแกะให้เพื่อนสากินเองพอแต่ไอ้สาแกะได้ประมาณสิบหน่วยแล้วก็ถึงคิวเอี้ยคนนี้บัดนี้ก็แกะให้มันต่อสรุปทุกคนในวงก็ได้สลับปรับเปลี่ยนกันแกะหอยแครงให้อีน้อยๆนี่กินโอ้ยเอาเห็นหมู่ได้กินก็มีความสุขแล้วแต่ละคนก็อิ่มหนำสำราญกันทั่วหน้าบาดและนี่ก็คือซากความเสียหายหลังจากชะนีสี่ห้าหกคนพากันลุ่มถึงกันเมื่อกี้ <laughs> และนับจากช่วงเวลาต่อจากนี้ไปบาดนี้ก็ได้เวลาดับคาวด้วยน้ำเก๊กฮวยจ้าหญิงแต่ว่าเด็กน้อยซุ่มนี่มันเป็นไห้อีหลีเด้มันว่ามันมามื้อนี้มันสิมาม่อมฉันก็เลยว่าปัดโธ ภาษาเหล่าสิมาล้อเล่นกับฉันหมากินหมากับเมาตัว <laughs> ว่าหยังว่าตีพวกมันห้าหกคนเนี่ยมันใส่ฉันฉันตั้งปณิธานไว้แล้วเนาะว่าฉันสิเลี้ยงแค่หอยแครงไอ้อีน้อยๆนี่ที่มันนั่งข้างฉันนี่มันเว้าอยู่ออฟฟิศว่าถ้าฉันออกบ่หอยแครงมันสิออกน้ำเก๊กฮวยกลมแรกเนาะฉันก็ยึดคำนั้นแล้วตอนออกเงินฉันก็บ่ออกน้ำหมูกลมแรกน่ะเพราะว่าฉันก็ว่าฉันซื้อบ่หอยแครงแล้วโอ๊ยพากันมีปากเสียงกันว่าสัตว์หญิงเสียงดังว่ามันไปฮอดเซเว่นหน้าหอพุ่น <laughs> ขนาดเมาปานใดได้ก็เศร้าตากันหารเงินกันคิดเบิ่งว่าห้าหกคนนี่สิมาบังคับฉันออกเงินน้ำหมูเนาะฉันก็ยืนกระต่ายขาเดียวบ่ออกจ้าและแล้วเกมนี้ฉันก็ชนะทุกคนมันก็เลยมันใส่ฉันไงมันก็เลยสิม่อมฉันพากันลุ่มวายฉันเนาะเอ้ยได้เงินจากการเฮ็ดคลิปพาหมู่ไปกินเหล้าจะว่าเป็นแสนเลี้ยงซ้ำนี่ก็เลี้ยงบ่ได้พะนะ <laughs> นั่นล่ะเป็นที่มาที่ฉันก็ต้องสู่หัวชนฝาเพราะแต่เคลียร์เงินกลมแรกลงโตกันแล้วกลมสองกลมสามก็ตามมาได้บาทนี่อาดหญิงฉันก็อยากสิบอกว่ามันหนักหน่วงอยู่เด้เหล้าสามกลมกินแค่ห้าหกคนแหมใดๆคือมีแต่ผู้หญิงส่วนบอกน้อยๆนั่นอย่านับมันเป็นผู้ชายเถอะมันเป็นทอมตุงติ่งน่ารัก <laughs> นี่หญิงพวกเธอสังเกตโลดคันเริ่มแห่นในบกกอกนี่แสดงว่าฉันได้ทีแล้วบอกเลยว่ามื้อนี้ถืกลุ่มคักลุ่มแน่หัวเดียวกระเทียมรีบยกเอายกเอาแหมฉันบอกได้เลยว่ากว่าสิมาพากคลิปนี้พวกเธอเบิ่งได้นะเป็นระยะเวลาเกือบสองมื้อหญิงฉันเมาหากอยู่เป็นมื้อเอาชีวิตคนเฮามันก็ต้องมีเมาบ้างหากบ้างเสียข้อแข็งตลอดเดี๋ยวโลกมันสิบ่จำ <laughs> แต่ว่าแก๊งพวกฉันหกเจ็ดคนนี่สินิสัยคือกันก็คือแต่ละมื้อแต่ละเว้นสิบ่มีเรื่องดราม่าอีหยังนำเขาดอกไปเฮ็ดงานพ้อกันแต่ละมื้อก็สิมีแต่ความม่วนความซื่นหลังเลิกงานก็ต้าวกันหาส่วนกันกินเหล้าว่าสโลแกนของพวกฉันก็คือทำงานได้ก็ต้องกินเหล้าได้เฮาโตแล้วเฮารู้จักแยกแยะได้งาน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เหล้า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ หญิงแต่ถ้าเบิ่งเด็กน้อยซุ่มนี่ดูมันม่อมฉันให้เมาแล้วมันลักเครื่องครัวฉันแหมสิมาพากันลักสอบผงชูรสกับซอสหอยฉันเมียบ้านฉันเฝ้าไปนำเอาคืนมาสั่นปัดโธ่ <laughs> แต่ว่าหลังจากนั้นเธอเบิ่งความแสบของพวกมันพากันไปหาซอกหาถลุงต้มมาม่าของฉันอีกก็บ่ต้มแค่มาม่าดูผุ่นเธอเบิ่งใส่ไข่ว่ามันแปดหน่วยผุ่นมั้งผุ่นมันพากันใส่ผักฉันอีกอู้จะเป็นเปลืองหลายอย่างมาม่านี่บ่แม่นมันพากันต้มเกือบห้าห่อพุ่นบ่แต่มันก็บอกว่ายังเหลือไว้ให้ฉันอยู่ห่อหนึงอุ้ยจักสิเหลือเฮ็ดหยังเนาะ <laughs> วางกินอยู่นี่เนาะเวลาก็เกือบตีหนึ่งแล้วหญิงกลมสามก็เริ่มมาแล้วเด้ก็บ่ได้ว่าเมาปานใดได้หญิงมันก็ยังนั่งกินได้ต่อแหมแต่ความสนุกพวกฉันก็ได้หยุดอยู่แค่ตีสองว่ามันยังดอกหญิงเหล่าเบิดหาหมองซื้อได้นะเลิกตีห้ามาก่อนแก้วก่อนค่ำมันยังเสียนบอกฉันนั่งอยู่แบบนี้ล่ะ <laughs>